ต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นวิ่งนะสูตรคำนวณวิ่ง 1 ตัวรัฐบาลไทย ซึ่งอันนี้จะเป็นวิ่งทั้ง 2 แผนกเลยนะ แล้วแต่ว่างวดไหนเขาจะมาแผนกไหน ที่ดิฉันไม่ได้แยกแผนกให้เพราะว่าจะเอามาแค่สูตรเดียวจะได้ง่ายต่อการพิจารณา ซึ่งสูตรคำนวณนี้เหมือนเดิม เราใช้ 3 ตัวหน้าและ 3 ตัวท้ายเข้ามาเกี่ยวข้อง 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายเรียบเรียงจากไหนเหมือนเดิมนะคะเรียบเรียงแหล่งที่มานะคะ เราอ้างอิงตามเว็บไซต์ของไทยรัฐที่ประกาศผล ดังนั้นหากท่านไหนไปดูที่แผ่นชีตหรือว่าสถานที่ใดๆแล้วไม่ตรงตามนี้ก็ ให้อ้างอิงตามที่เราบอกกล่าว ทีนี้เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์หลัก10ล่าง บวกกับหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวก2คงที่เท่ากับ x สูตรนี้ไปไว เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก843และ61 4บวก5ได้9 9บวก2ได้11ใส่1ดังนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก097863 097863และ211 1มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ต่อไปหลัก10บนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เช่นกัน6บวก7ได้13 13บวก2คงที่ได้15ใส่5ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก730209 730209และ515มาที่หลัก10ล่าง ต่อไป0นะคะ บวกกับ0ก็ได้0แต่อย่าลืมมาบวก2คงที่ดังนั้นผลลัพธ์ของสูตรนี้จึงได้เลข2รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก807779 807779แล้วก็2 3นะ2มาที่หลัก10ล่าง โดยมากมาล่างเนาะ พอดิฉันพูดอย่างนี้แล้ว ทุกอย่างอะเวลาเราพูดแล้วมันแต่ดิฉันยังไม่รู้นะผลมันคืออะไร หลัก10บน บวกกับหลักร้อยหน้าครั้งที่2 7บวก6ได้13 13บวก2ได้15กลายเป็นล่างนะคะโดยบริบูรณ์นะคะคุณผู้ชม หรือว่า นั่นน่ะสิ ดิฉันไปเขียนหัวข้อว่าบนล่างแล้วแต่ไม่เป็นไรถ้าดิฉัน ปักชื่อคลิปเป็นวิ่งล่างกันละกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิ่งล่างแล้วกันนะคะออก558 700แล้วก็515มาที่หลัก10ล่างนะดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นวิ่งล่างดิฉันไม่อัดใหม่นะแต่ให้คุณยึดถือตามชื่อนะชื่อที่ดิฉันเขียนพิมพ์ลงไปนะคะบนเว็บนะคะบน YouTube นะอันนี้ขอแก้ตรงนี้เป็นวิ่งล่าง1ตัวแล้วกันนะคะ ต่อไป16กุมภาพันธ์เราก็จะได้เอาวิ่งบนมาใหม่0เนาะเพื่อนๆบวก4ได้4 4บวก2ได้6ได้6พนะ ดังนั้นก็สูตรนี้ก็ขอเป็นวิ่งล่างแล้วกันนะวิ่งล่าง1ตัว16กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เนื่องจากที่ดิฉันเขียนแบบนี้เพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันก็เดิน แต่มันอาจจะเดินสองฝั่งดิฉันเลยมาเป็นลักษณะของบนล่างตั้งแต่ต้นนะ แต่พอมาดิฉันมาดูสมการตรงนี้แล้วเขามาล่างเป็นพิเศษ ดังนั้นดิฉันก็ขอเขียนตรงนี้เป็นวิ่งล่าง แล้วดิฉันจะปรับวิ่งบนมา ไม่งงนะคะ ต้องขอประทานอภัยตั้งแต่ต้น แต่ดิฉันไม่อยากจะอัดคลิปใหม่ ดังนั้นขอลงไปตามนี้เลย ขอบพระคุณค่ะ